สวัสดีครับ อยู่กับผมนายสินกับเกม Epic War Thrones นะครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพลนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับและวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าบังเต็กนั่นเองนะครับผม ในนวนิยายนะครับผมบังเต็กเนี่ยนะครับเดิมนะครับเคยเป็นลูกน้องของ ม้าเท้งนะครับผมแล้วก็ในวันที่ม้าเท้งครับถูกประหารชีวิตนะครับโดยโจโฉ ตัวบังเต็กนะครับก็ได้ติดตามม้าเฉียวนะครับเพื่อทำการสู้รบกับ โจโฉหลายต่อหลายครั้งนะครับผมจนสุดท้ายครับ ถูกโจโฉจับได้นะครับแล้วก็ยอมศิโรราบให้กับโจโฉนั่นเองนะครับผมแล้วก็บังเต็กเนี่ยนะครับมีความสามารถในการสู้รบอย่างมากนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับผมบังเต็กเนี่ยนะครับเคยประมือกับอีกิมนะครับผมแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมานะครับทำให้อีกิมรู้สึกอับอายมากๆนะครับผมแล้วก็ในวันที่บังเต็กครับผม อาสาครับผมไปสู้กับ กวนอูนะครับผมอาสาไปสู้กับกวนอูเนี่ยนะครับ ก็กวนอูก็ ชื่นชมฝีมือนะครับผมในความสามารถในการสู้รบของบังเต็กเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ สุดท้ายนะครับผมก็เสียท่านะครับให้กับกวนอูนะครับผมด้วย กลยุทธ์นะครับน้ำเจ็ดทัพนั่นเองนะครับทำให้น้ำท่วมนะครับกองทัพนะครับเสียหายนะครับแล้วบังเต็กกับอีกิมนะครับผมก็ถูกจับทั้งคู่นะครับผม บังเต็กเนี่ยนะครับก็ ถูกประหารนะครับผมในขณะที่อีกิมนะครับเรียกร้องขอชีวิตนะครับผมแล้วก็กวนอูก็เลยจับเอาไว้นั่นเองนะครับผมนี่คือประวัติของบังเต็กครับผมในนวนิยายสามก๊กนะครับต่อไปเรามาดู ความสามารถของเขานะครับผมในเกม Epic War Thrones กันบ้างนะครับผม ก็ คำสั่งของเขานะครับอยู่ในป้าย7นะครับก็ถือว่าเก่งพอตัวนะครับผมหมู่เป็นประเภทม้านะครับผมค่าสถานะนะครับผมก็ stat นะครับจะมีค่า strength นะครับที่สูงนะครับผมรองลงมาก็จะเป็น speed กับ defense นะครับไม่แตกต่างกันมากนักนะครับผมแล้วก็ถัดมามีค่า INT LUK แล้วก็เสน่ห์นะครับผมที่อยู่ระดับต่ำนะครับผมก็ถือว่าเป็นขุนพลนะครับผมที่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้แล้วก็การป้องกันนะครับที่สูงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปครับเรามาดูที่ skill ขุนพลกันบ้าง skill ขุนพลครับชื่อว่าแม่ทัพม้าขาวนะครับผมก็เป็นตอนที่ อยู่กับม้าเท้งนะครับผมก็ได้อยู่ในกองทัพนะครับม้าขาวด้วยนะครับผม ก็เอฟเฟกเป็นพลังยุทธกลุ่ม buff ครับผมสร้าง damage พลังยุทธให้ทัพศัตรูในขอบเขต 120% ครับและเพิ่มป้องกัน 20% ให้ขุนพลม้าฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผม skill นี้ครับผมเป็นการ buff กองทัพม้านะครับผมให้กับทัพของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมหากเล่นเกมยื้อนะครับผม ต่อไปครับผมมาดูที่ skill 1กันบ้างครับผม skill นี้มีชื่อว่าแบกศึกครับผม skill นี้เป็น skill ประเภท Active อัตราการออก 45% นะครับผมเอฟเฟกเป็นพลังยุทธกลุ่ม buff แล้วก็ลด buff รายละเอียดเขาบอกว่าเพิ่ม damage พลังยุทธให้กับตัวเองครับ 25% แต่ได้รับ damage เพิ่ม 25% ต่อเนื่อง 10 วินาที และสุ่มขุนพลฝ่ายศัตรู 2 คนสั่ง damage พลังยุทธสูงสุดที่ 180 นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เลเวล 10 นะครับ หากบังเต็กใช้ skill นี้ครับจะไม่พ่วงเอฟเฟกต์เมื่อได้รับ damage นั่นเองนะครับผมก็ skill นี้ครับผม ถ้าบังเต็กใช้นะครับจะไม่มีการลด damage นะครับเอ้ยไม่ใช่ได้รับ damage เพิ่มเนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับผมจะมีแต่ buff damage อย่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill นะครับที่เพิ่มพลังยุทธและก็สร้าง damage นะครับได้รุนแรงนะครับผมนั่นหมายความว่าอีก2 skill active ที่ใช้ต่อเนื่องนะครับผมเป็น skill 2และ skill 3เนี่ยนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็สร้าง damage ที่แรงขึ้นอีกเช่นกันนะครับผม skill ที่แนะนำนะครับผมหากใครต้องการจะใช้นะครับเรามาดูในนี้กันก่อน นะครับผมในนี้เนี่ย ไม่มี skill ที่ผมแนะนำนะครับผมจริงๆบางอย่างก็พอใช้ได้แต่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับผมแนะนำอยู่2 skill นะครับผมซึ่งเป็น skill ระดับ A นะครับผมแนะนำ skill 2นะครับผม skill นี้เลยครับผม skill ชื่อว่าใส่เกราะยกพลนะครับผมแลกมาจาก CN นะครับผมจะสร้าง damage นะครับ 165% นะครับใส่ขุนพลศัตรู2คนแน่นอนครับก็จะได้รับ buff เพิ่ม ครับเพิ่มพลังยุทธนะครับอีก 25% ด้วยก็จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอีก skill หนึ่งครับผมที่ก็แนะนำให้ใช้เช่นกันนะครับก็คือ skill ของพัวหอง skill นี้มีชื่อว่าทุ่มเทพลังรบครับผมก็จะเป็นการสร้าง damage พลังยุทธ 200% ครับใส่ขุนพลฝ่ายศัตรู2คน นะครับแล้วก็โอกาส 50% ครับปล่อยหมดพลังให้กับตัวเองเนี่ยต่อเนื่อง10 วินาทีนะครับผมแล้วใช้ skill นี้ครับเป็น skill ที่3นะครับจะทำให้ skill นี้ครับจะได้รับ buff นะครับเพิ่มพลังยุทธ 25% ด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ damage ครับผมของบังเต็กครับผมมีความรุนแรงและ รุนแรงแย่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมหากเป็น skill ระดับ S นะครับผม skill ระดับ S ที่แนะนำนะครับผมก็เช่น skill ของโจเจียงครับผม skill ชื่อว่าถล่มนะครับผม skill นี้นะครับผมจะสุ่มลด พลังป้องกันของศัตรูครับ2คนนะครับ100 หน่วยต่อเนื่อง10 วิและสร้าง damage พลังยุทธครับผม 165% นะครับผมก็จะได้ ศัตรูจะได้รับ debuff นะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ ใช้ได้นะครับผมสำหรับบางเต็กนะครับผมอีก skill หนึ่งครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับหากเรามีตัวไหนก็ใช้ skill นั้นได้เลยนะครับผมที่แนะนำก็อย่างเช่น skill ของเตียวหุยนะครับผม skill ชื่อว่าศัตรูนับหมื่นนะครับโจมตีใส่ขุนพลศัตรูทั้งหมดนะครับผม damage ที่ 110 แต้มนะครับแล้วก็ทำให้ damage skill ของศัตรูนะครับลดลง 30% ครับผม นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมหากจะใช้กับตัวของบังเต็กนะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของการวางแผนจัดทัพนะครับให้กับบังเต็กนั่นเองนะครับผมจะจัดทัพอย่างไรดีนะครับผม ผมหาบังเต็กไม่เจอแล้ว นะฮะเอาบังเต็กอยู่ด้านบนนะฮะ นะครับผม บังเต็กเจอแล้ว <laughs> นะครับผมเรามาดูพันธนาการครับเขาไม่มีพันธนาการนะครับเพราะนั้นเลือกจัดทัพได้ตามสะดวกนะครับผมเรามาดูในนี้ครับเขาแนะนำอะไรมาบ้างนะครับผมอันนี้สำหรับในช่วงต้นเกมครับผมสามารถที่จะจัดทัพแบบนี้ได้นะครับผมก็ ด้วย skill ขุนพลนะครับผมที่ชื่อว่าแม่ทัพม้าขาวเนี่ยนะครับจะเพิ่มพลังให้กับขุนพลม้าเพราะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าในช่วงต้นครับเรามี เกียงอุยกวนอูนะครับเราให้บังเต้เป็นขุนพลรองก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้เกียงกุยอูครับเป็นขุนพลหลักนะครับที่จะลด defense นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็ นะครับหากจะใช้ทัพม้าล้วนนะครับในช่วง แรกเริ่มนะครับผมอาจจะใช้ บังเต็กนะครับผมแล้วก็นายท่านนะครับแล้วก็ตัวม้าอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะใช้พัวหองอีกตัวหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าจัดทัพนะครับที่จะใช้เป็นขุนพลม้าล้วนเนาะนะครับผมก็แนะนำนะครับผมที่เช่น เป็นทัพ3สีก็จะมี บังเต็กนะครับลิโป้นะครับแล้วก็ตัวของม้าเฉียวอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับแต่มันจะผสมผสานหน่อยนะครับผมขุนพลม้ามีตัวไหนก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสม นะครับผม นะครับผมที่เป็นสาย active ด้วยนะครับผมที่เป็นสาย active ด้วยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมพูดตามตรงฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมตัวของบังเต็กนะครับผมจะ ไม่ถูกนำมาใช้ ในทีมสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าด้วยเขา buff defense เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราต้องการแบบให้จบ damage เร็วๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวบังเต็กครับจะถูกแลกมาใช้ skill เสียมากกว่านะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ทีมนะครับว่าเราจะเลือกใช้ทัพแบบไหนบ้างนะครับเพื่อความเหมาะสมในการเล่นนะครับผมเพราะว่าโดยทีมของบังเต็กแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเป็นสาย active นะครับผมซึ่ง ม้านะครับผม ในช่วง season แรกนะครับจะเป็นม้าสาย combo เสียเยอะนะครับจะเป็นม้าสาย combo เสียเยอะนะครับจะทำให้ skill ของบังเต็กเนี่ยนะครับไม่แสดงประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับผมก็สำหรับการแนะนำนะครับผมการจัดทัพจัดทีมของบังเต็กนะครับก็พอจะเป็นเท่านี้นะครับผมหากใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ